สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน เอฟ ซี มีพัสดุส่งมาถึง นะกัปตันนะ เอฟ ซี นะเดินไปแล้วนะ เอฟ ซี แต่ไม่รู้ว่าของโอ้ยกล่องใหญ่เลย ไอ้ย่า นะครับโอ้โหพัสดุส่งมาถึงกัปตัน นะครับ เคอรี่มาส่งอะไร
คืออะไร
มันคืออะไร สั่งอะไรมา ราคาเท่าไร
ใครสั่งมาไม่น่าจะสั่งมา
นี่ใน เอฟ ซี กัปตันนะฮะก็กำลังสแกนจ่ายอยู่นะฮะ เห็นกล่องใหญ่เลย
เอ้ยว่ากัปตันสแกนจ่ายพี่นายจ่ายให้ไหม
กัปตันกำลังจ่ายเงินอยู่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมาสอบถามดูว่าสั่งอะไรมานะครับ กูแดดร้อนเนาะวันนี้พากันสแกนกลางแดดเลยเนาะ ร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะน่ะน่าจะไม่ร้อนนะดูท่าทางยิ้มแป้นเลย นี่ เอฟ ซี พนักงานเคอรี่เพิ่นน่าจะครั้งแรกเนาะ เห็นถามทางกันใหญ่เลยเมื่อกี้นี่โอ้เดินเซ เฮ้ยยะ เดินเซเดินเซ เฮ้ยยะหนักเฮ้ยเอาการเฮ้ยดูดูหน้าอู้คิ้วขมวด
โอ้สุดยอดเลย
ยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มันร้อน ไม่ได้หนักมันร้อน
เฮ้ยร้อน
แดดมันร้อน
เหรอ
ไม่ได้กล่องร้อน
ร้อนจัดใน เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมไปเช็คดูน้ำหนักก่อนว่ากี่กิโลนะ เอฟ ซี คือน้ำหนักเนี่ย เฮ้ยทำไมมันหนักจังวะใช่เหรอ
ได้ เห็นพี่นายบ่นอยากได้กล้องวงจรปิดก็เลยซื้อสั่งมาให้
เฮ้ยหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
เฮ้ยผม สั่งมันไม่น่าหนักเท่านี้นะ
ไหนเห็นเศษมีดอยู่ในนี้
เหรอเสียดมีดเลยเหรอนี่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 เอานี่นี่อยู่นี่
ไม่จะดูกล้องวงจรปิดเฉยๆ จะดูของกล่องเล็กนี้ก่อน
เหรอ เปิดลุ้นด้วยกันนะ เอฟ ซี กัปตันไปสั่งอะไรมา
ตันดัมซิ่ง
อืม
บ้าน
เปิดลุ้นด้วยกันนะ เอฟ ซี ระทึกระทึก
ปึ๊บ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 
อือหือ อย่าบอกนะสั่งของโลโลมาใช้อีก อือหือเฮ้ยเฮ้ย
แต่เน
อะไรนี่ โอ้ย
เห็น เห็นพี่นายบ่นว่าอยาก
โอ้โห
เห็นพี่นายบ่นว่าของหาย ผมเลยจัดมาให้เลย
อือหือ แต่ว่ามันใช้กับ Wi-Fi
นี่ เห็นไหม
กล้องวงจรปิดใน เอฟซี
ใช่
ของโลโล
จัดให้เลย
บ่ ไม่โลได้เนาะ
ติดติดตรงไหนดี
บ้านผมติดไม่ได้มันไม่มี Wi-Fi
ติดตรงไหนดี นี่มีคู่คู่มือมาให้ด้วย
กัปตัน อือหือคู่มือภาษาไทยด้วยไอ้ย่า
เดี๋ยววะน่ะ
สุดยอดเลยเคยใช้ไหมรุ่นนี้หรือว่าสั่งมาแล้ว
รุ่นรุ่นนี้ยังไม่เคยมีใช้อีกรุ่นหนึ่ง ไหนติดตรงไหนดี
อืม โอ้โห เอฟ ซี มันกลางคืนมองเห็นหรือเปล่า
มองเห็นมองเห็น
สองร้อยหกสิบองศา
ใช่
อือจัดกล้องวงจรปิดมา
ติดตรงไหนดี
อันนี้สั่งสั่งมันใช้กับ Wi-Fi เท่านั้นบ่
ใช่ มันมีหลายรุ่น
นี่กี่บาทนี่ตัวนี้นะ
ไม่กี่บาทตัวนี้
ตัวละร้อยสองร้อย
เหรอ
ตัวร้อยกว่าบาท
ตัวละร้อยกว่าบาทเองเหรอ
ใช่
แล้วมันถูกยังเลย
สั่งของถูกๆมาใช้
เหรอ
งบมันน้อย
งบมันน้อย
นี่เขาใส่ยังไงแล้วล่ะ
นี่ เอฟ ซี กัปตันก็ได้สั่งกล้องวงจรปิด
ติดไว้ดูลูก
ไอ้อยู่บ้านมีกี่อยู่บ้านมีกี่กี่ตัว
มีตัวเดียว
อยู่บ้านมีตัวเดียว
ใช่ที่น้องกัปตันกับน้องนับดาวชอบฮัลโหล
เหรอ
ใช่แล้วทักทาย
อันนี้สั่งมาเพิ่มสองตัวจะติดตรงไหนอะหน้าบ้านบ่
ใช่
อ่าตัวตัวที่อยู่บ้านมันอยู่ในห้องเหรอ
อยู่ในกลางบ้านห้องโถง
อ๋ออยู่กลางบ้านห้องโถง
ใช่
อันนี้ก็จะติดตรงห้องครัว
หน้าบ้าน หน้าบ้าน
หนึ่ง แล้วก็หน้าบ้านบ่
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันยังไง
ใช่ต้องไปดูมุมก่อน เอาไว้
เราไม่
อืม
ดูลูกเวลาเราไม่อยู่บ้าน
ค่อยอยู่บ้านด้วย
อ๋อนี่ใน เอฟ ซี ก็คือเวลาเราไม่อยู่บ้านเราจะได้มองเห็นว่ามันใครมาหาบ้านเราบ้าง
ส่วนมากพ่อกับแม่จะออกไปสวนอย่างเงี้ย
เอาไว้ดูลูกอย่างเดียว
อืม ไม่ได้ดูโจรเหรอ
ไม่ไม่ดูโจร
เหรอ
นี่เดี๋ยวค่อยใส่รถไว้เนาะเดี๋ยวลืม
อืม นี่ใน
ตัวนี้ก็ความลับอยู่
เอฟ ซี เหรอ อืมไอ้ยา ไม่แกะโชว์ในคลิปนี้ด้วยแต่ว่าหลังนี้หนักมากเลยนะ
ใช่ความลับ ใช่ไหม
ใช่มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งในนี้ใน เอฟ ซี
เออทางแม้เย็นนี้เราอาจจะได้กลับบ้านเลยนะเนี่ย
ดูเรียน
ฮะ
เฮ้ย
กลับบ้านเย็นนี้เลยดีไหม
ไปติดเหรอ
วันนี้ลูกก็อยู่บ้านด้วย
เออเป็นไปได้
วันนี้มาเลย
แจ๋ว
ในสีกัปตันก็จะกลับบ้านเอากล้องวงจรปิดไปติดเนาะ นะครับแล้วก็ของในนี้เฉลยเลยไหมผมจะได้บอก เอฟ ซี เลย
เลยเถอะ
อันนี้เหรอ
อ่า
เดี๋ยวบอกให้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องแกะก็ก็บอกแล้ว
อ่า อืม
แกจะ
อันนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดเนาะอันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์
อืมอืม เออ
แกะให้ดูไหม
อ่ะเออก็ดีอายา
อ่ะมาไหนไหนก็ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวให้ดู
เออมันต้องอย่างเงี้ย <laughs>
เอ้ยไม่ต้องแกะดีกว่า
เอ้ยแกะดีกว่า
เดี๋ยวไปถึงบ้านไม่มี
ไปผมก็อยากเห็น
เอามามีดมาเดี๋ยวแกะให้ดู
ใช่ ผมก็อยากรู้มันใหญ่แค่ไหน
อืมเราเออเผื่อสนใจเนาะ
ใช
เผื่ออยากได้เผื่ออยากได้เดี๋ยวแจกให้
่ เผื่ออยากได้อะผมอำนวยความสะดวกให้
ว่า
อื
เลยนี่
ว่าไฟหน้าบ้านมันเสียหมดแล้ว
ม
ฮะ
เพราะหลอดหน้าบ้านผมมันเป็นแบบนี้มันขาดหมดแล้วแบบที่เสาอ่ะ
เนี่ยนะ
อ่า
ใช่ขาดหมดแล้ว
ไอ้ยะเหมือนของผมจะขาดเร็วๆนี้
ขาด มืดตึ๊บแล้ว
ขาดหมดเลย
เวลาเดินลงบ้านไม่รู้จะเหยียบงูเหยียบตะขาบบ้าง
แล้วก็อันนี้ติดไว้เผื่อเราไม่อยู่บ้านไง
เหมือนบ้านผมเลย
ใช่เผื่อ
โซลาร์เซลล์
เผื่อพ่อตาแม่ยายไม่อยู่เราก็จะให้แสงสว่างเลยนะ
ไปสั่งอะไรทำไมมันตัวใหญ่อย่างเลยนี่
ก็เลยสั่งมาสี่ตัว
ฮะ
ตัวเล็กผมสั่งตัวเล็กมา
สี่ตัวเลยเหรอ
เล็ก
อ้าว
ใช่
ไอ้ยะเราก็นึกว่าเฮ้ยมันสั่งตัวใหญ่เหรอ
สั่งรุ่นเล็กมา
กี่วัตต์เนี่ย
สองร้อยวัตต์
ฮะ
เขาบอกว่าสองร้อยวัตต์แต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า
สองร้อยวัตต์ไม่น่าจะแพงเล็กขนาดนี้นะ
ใช
ส่องร้อยวัตต์นี่ ยี่สิบวัตต์เท่ากันเลยแผง
ใช่ไหม
โอ้โหโดนหลอกแล้ว
นี่ไง
ไอ้ยาแผงเท่ากันด้วยไม่น่าจะใช่
เฮ้ยรุ่นนี้หรือเปล่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าของพี่นายมันเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
รถนี่ ของผมเหรอซื้อซื้อในอันโกบอน
เท่าไหร่
ซื้อมา เออไอ้ไอ้เล็กๆสามร้อยกว่าบาท
อ๋อแสดงว่าแพงกว่าของผมอยู่ ของผมมันสองร้อยกว่าบาท
เออเอาละของผมมันขึ้นห้าง
ใช่
อืม
พอได้ติดข้างบ้านอ่ะนะ
ดูเพ ไปดูดูดูไอ้ตัวนั้นมันดูสิมันเออดูไฟมันใหญ่ไหม
ดูไฟเหรอ
นี่เหรอ
อืม
อ่ะ
สั่งตัวนี้มาสี่สี่อัน
อ่ะ
สี่สี่อันบ่
ใช่
คลิปนี้พิเศษให้พี่นายคนเดียวเลยนะ
ใช่นี่
อ่า
เนี่ย
ผมอุตส่าห์ไม่ถ่ายเนี่ย
เจ้าของไม่ได้ถ่ายเลย
สี่ สี่อันเนี่ยมันมันก็ โอเคอยู่แต่ถ้าจะให้ดีนะ
อืม
สั่งอันเดียวแล้วเป็นสปอตไลท์ใหญ่เลยดีมาก
เหรอ
แต่ว่าดูแต่ว่าดูใน
เป็น
Lazada มันใหญ่อยู่นะ
เราต้องไปดูรีวิวคนที่เขาได้รับของเอาเขาเทียบกับหน้าเขานะใหญ่แค่ไหนเราต้องดูรีวิว
นี่จะเป็นในส่วนของชุดไฟ ก็จะมีรีโมทมา
เฮ้ย
ไหนแกะให้ดูหน่อย
รีโมทคล้ายๆกันเนาะ
เหมือนกันเป๊ะเลย
เผลอๆกดได้แล้วเนี่ย
ไปติดตั้งที่บ้านเลยวันนี้
ดูก่อนเฮ้ยเหมือนจะใหญ่กว่าหรือเปล่าวะ แต่แต่ดู
เท่ากันอ่ะ
ไอ้ยะ
เหมือนกันเลยย่อเลย
อันเดียวกันเลยไอ้ยะ
อันเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลย
ย่อเดียวกันเลยเหรอ
เจดีใช่ไหม
ไปดูดิไปเทียบใกล้ๆหน่อย
ไอ้ยะ มันเป๊ะเลยนะนี่ โอ้โห
เทียบใส่กันสักหน่อยแล้ว
มันเหมือนของเราเลยนะนี่
ต้องเทียบใส่กันสักหน่อยแล้ว
โอ้โห
มันคนละรุ่นคนละรุ่น
ฮะ คนละรุ่นแต่ว่า
เฮ้ยใหญ่กว่าเว้ย
ใหญ่กว่าใช่ไหม
เฮ้ยใหญ่กว่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยา ใหญ่กว่านิดหน่อย
นี่อันนี้รุ่นหกเจ็ดอันนี้รุ่นหกหก
อืม
เพราะของผมมันจะเป็นไฟนั้นนะ
อืม
มันจะดวงเยอะกว่า
เฮ้ยของผมทำไมมันยี่สิบเองตอนซื้อเขาบอกว่ายี่สิบห้า
ยี่สิบวัตต์เนาะ
เออยี่สิบวัตต์
อันนี้สองร้อยวัตต์
<laughs> ทำไมมันเท่ากันวะ
นี่สองร้อยวัตต์
สองร้อยวัตต์หรือว่าสองยี่สิบ เขาน่าจะบอกผิดนะ
อาจจะยี่สิบนี่แหละ ทีหลังก็ต้องเอาใหม่
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยใหญ่กว่าของพี่นายอยู่
เลอเอาใหญ่ก็ใหญ่
ใหญ่กว่าอยู่
การบอกว่าจะเอาใหม่ไม่ตังค์หมดแล้ว
ไปเทียบใส่กันแล้วเมื่อกี้เทียบใส่กันแล้ว เพราะมันสั่งเป็นมันเป็นคู่ไงสองอันเนี่ยมันตกห้าร้อยนิดๆมันก็ถูกกว่าอยู่เนาะ
อืม ถ้าถ้าจะให้มันดีนะเอาเอาแบบของยายนางอ่ะที่ผมสั่งให้ยายนางน่ะมั่นเป็นแผงแบบดูดแสงตัวนั้นอ่ะก็
ใช ผมก็อยากได้
อืม
คือ
แบบนั้นแหละ
ไม่มีแดดมันก็ดูดแล้วก็มันเป็นระบบรุ่นใหม่
อืมต้องให้พี่นายสั่งให้แล้วก็จ่ายให้เลยดีไหม
เออ
เห็นพี่นายบอกตัวนั้นสองร้อยห้าสิบวัตต์ผมก็เลยสั่งของผมสองร้อยวัตต์มา
กัปตันสั่งก็ได้ คนละเรื่องกันเลยคนละไซส์กันเลย
คนละเรื่องเลย ก็ประมาณนี้นะ
ผมผมก็อยากได้อยู่โน่นโน่นโน่นเอาแบบโน่นอ่ะตัวเดียวหน้าบ้านก็จบแล้วน่ะ
จบเลยเนาะ
วางเลย
แบบตัวใหญ่นะ เออแบบของผมนะ
ผมก็ ไหนๆก็ของมาแล้วเดี๋ยวก็ไปติดตั้งให้ลูกเลยแล้วกัน
อันนี้ หน้าบ้านนี่สักสองสามตัวเลย
มันก็จะวางบนนี้
ไม่เดี๋ยวจะเอากล่องนั้นใส่
โซลาร์เซลล์
อ๋อ
ทำขาเป็นเปล่าต้องจ้างผมไปทำไหม
เออ ผมว่า
เอาเลยไหมทำมาจากตรงนี้เลยไหม
ผมว่าผมต้องไอ้นั้นสักหน่อยอะ
จ้างเอาเปล่า
ต้องยืมไฟเบอร์ไปหน่อยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ได้
พรุ่งนี้ผมมา ไปตัดเหล็กเพราะผมใช้ลูกหมูตัดมันจะนาน
ได้ เฮ้ยลุงหมูอันตราย
อืมผมส่วนใหญ่ผมตัดกับลูกหมูไง
อืม
นี่ไงมันเขียนอยู่นะ
เดี๋ยวเอาเหล็กที่ไหนอะ
เหล็กมีอยู่เหล็กเดี๋ยวตัดเอาเหล็กที่บ้านได้อยู่
ตัดเอาของผมก็ได้เนี่ยคานคืนเนี่ยเยอะอยู่นี่ตัดเอาเลยนี่
ที่บ้าน มีอยู่เหล็กเลย
นี่นี่นี่ตัดเอาเลยนี่อยากได้
เหล็กเยอะที่บ้านเหล็กเยอะ
เส้นไหนนี่ตัดเอาเลยนี่
ชั้นบ้าน
ได้คานบ้านผมนี่ได้อยู่
นะทีนี้ก็ใส่เข้าไป
ฮะไอ้ยาไม่ได้นะโอ้เต่ามันผ่านมาหลายกล้องอันกล่องแล้วนี่
เดี๋ยวก็ลงเครื่องซักผ้าน่ะ
โอเคครับ เอฟ ซี นะกัปตันก็สั่งกล้องวงจรปิดมาแต่ว่ามันรุ่นที่ไม่ใช้ Wi-Fi มีใช่ไหม
นี่
นะไอ้นี่มันกลางคืนมันเห็นไหม
เห็น
แต่ว่ารุ่นไม่ใช้ Wi-Fi ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าเห็นตอนกลางคืนนะ
เห็นมีมี
ของผมอยากติดอยู่ใน เอฟ ซี แต่ว่าบ้านผมเนี่ยปัญหาคือ Wi-Fi มันไม่มีเนาะมันต้องซื้อกล่อง Wi-Fi ปล่อยเนาะ
ไปไปเก็บของในห้องเดี๋ยวตากผ้าโอ้เดี๋ยวตากมันต้องเก็บอีก
นะ อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ